ดูเป็ดนะครับ วันนี้จะไปถามแม่ฮู ไม่มีความรู้สึกไงกับเป็ดสามตัวนะครับ
มั่นใจตัวว่าเป็ด กับเป็ดเป็ดยังถึงมาจอยแท้กับเป็ดจอยวันนี้มันสิแซ่บเต้ มันมีเนี่ยมีหนังโลดเว้ย
ของแท้มีเป็ดน้อยสามตัวครับ
พรุ่งนี้เราจะมีลาบเป็ดหน้าบ้านเสียงอีสาน แม่ว่าเป็ดเป็นตะกินบ่เป็นซ้ำตัวนี่
เป็ดแม่มันมาจอย
มีแต่หัวเนาะ
พี่ยากะลีพี่ยา
กะหรี่ปั๊บ สวยงาม
อืม
อันนี้ทำกี่ชิ้นแล้วคะแม่
ลาติ วันนี้ตกเกือบสามสามร้อยกว่า
ป้าดสามร้อย
ก็ มันก็หกปีแล้วนะที่ทำวันนี้ก็ชื่อเสียงก็มีแล้วเป็น ลาตีกะหรี่หลายรุ่น
อันนี้ยังไม่ทอดนะคะ
ยังไม่ทอดค่ะ
แม่มั่นใจขนาดไหนครับว่ากะหรี่แม่อร่อย
มั่นใจค่ะเพราะมันเป็นลาตีกะหรี่หลายรุ่นค่ะ อร่อยทุกชิ้น มาใส่เงินใหม่เป็นสนั่นเลยนี่
นี่
วันนี้สามร้อยกว่าชิ้นละไปละ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับที่บ้านเลขที่ห้าห้าห้าบ้านหนอง
สามร้อยครับ
ใช
ไทรตำบลหนองนะครั่บอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
นำทีมโรย
อืม
ลาตีดาวฮูโตกะหรี่ลายรุ่น
ลาตีดาวฮูโตหรือ ลาตีกะหรี่หลายรุ่น
ไหมอ่ะ